ดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด EP ที่ สี่สิบสี่ คลิป สาม ครับ บทที่ สิบแปด พลวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตนะเน อนาถปิทิกาสะ อาราเมตักขะ โข ภควาภิกขุ อามันเตติ ภิกขโวติ ภะทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจสูสูภควา เอเตถาวโวจะ เมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาสาวิตายะ ภาวิตายะ พาหุลิกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สูสะมารัทายะ เอกทาสานิ สังสาปาติตังขา กะตะเม เอกทาทาสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธตินะปะ ปะกังสุปินางปะ ปะสติมะนาสูนางปิโยโหตุอาสะ อะมะนุนาสาปิโยโหตุเทวตารักขันติ นาสะ อะคิวาวิสังวา สัตถังวากามติสุวะสังขิตตังสมาธิยะติมุขวันโนวิปสีทติอสัมมุโถกาลังกุโรติอุตรังอัปปวิมันโตพมะโลกูปะโหโหติ เมตตายะภิกขโวเจโตวิมุตติ อาสาวิตายะ ภาวิตายะ พาหุลิกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมาละทายะ อิเม เอกทะสานิสากาปฏิกังขา ทิอโนทิโสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโส พรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิพรณนาเมตตา เจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติสัปปหากาเลหิโอทิสาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติสหากาเลหิทิสาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิสาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราวิยาปชานิคาสุขียตานังไปหันตุสัพเพปานาอเวราวิยาปชานิคาสุขียตานังไปหันตุสัพเพภูตาอเวราวิยาปชานิคาสุขียตานังไปหันตุสัพเพปุคลาอเวราวิยาปชานิคาสุขียตานังไปหันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยปันนาอเวราวิยาปชานิคาสุขียตานังไปหันตุอิเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหากาเลหิโอทิสาพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัมภายิโยอเวราปิยาปชานิคาสุขียตานังแมนตุสัพเพปุริสาอเวราปิยาปชานิคาสุขียตานังแมนตุสัพเพอนิยาอเวราปิยาปชานิคาสุขียตานังแมนตุสัพเพอนานิยาอเวราปิยาปชา อนิคาสุขีอัตตานังปะหันตุสัพเพเทวาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปะหันตุสัพเพมนุสาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปะหันตุสัพเพวินาปติกาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปะหันตุ อิเมหิสหกากาเลหิโอทิสาปนานาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหกาเลหิทิสาปนานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุระติมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปฏิมายะทิสายะสัตตา อเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตา อเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปุระติมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุ สัพเพปฏิมายานุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพเหติมยาทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปุราติยายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปฏิมายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปุราติมายา ทิ อนุทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพหิติมายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุ สัพเพปุระทิมายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปฏิมายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพ อุตรายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปุระทิมายานุทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะ ภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปุระทิมายาทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังมหันตุสัพเพปฏิมายาทิสายา บุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ บุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายะบุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ อัตตาวะวะปะริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะ อัตตภาวะ ปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ อัตตภาวะ ปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะ อัตตภาวะ ปริยาปันนา อเวรา อัพยานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายานุทิสายะ อัตตภาวะ ปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะ อัตตภาวะ ปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายะ อัตตภาวะ ปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ อัตตภาวะ ปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ อัตตภาวะ ปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ อิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ อิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะ อิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ อิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะ อิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะ อิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะ อิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายานุทิสายะ อิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ อิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะ อิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุระทิมายะทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายานุทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายานุทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายานุทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายานุทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายาทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปาริมายาทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายาทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายาทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายาทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายาทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายานุทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายานุทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายานุทิสายะอิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายานุทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายาทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปาริมายาทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายาทิสายะอนานิยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายาทิสายะอนานิยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายาทิสายะอนานิยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายาทิสายะอนานิยา อเวรา อัพยาปัชฌา สุขี อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายานุทิสายะอนานิยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายานุทิสายะอนานิยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายานุทิสายะอนานิยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายานุทิสายะอนานิยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายาทิสายะอนานิยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปาริมายาทิสายะอนานิยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายาทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายาทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายาทิสายะ เทวา อเวรา อัพยา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายาทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายานุทิสายะ เทวา อเวรา อัพยา ปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชา อนิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพเหติมยะทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุปาริมยะทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปุระติมยะทิสายะมนุสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุ สัพเพปฏิมยะทิสายะมนุสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุตรยะทิสายะมนุสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปุระติมยานุทิสายะมนุสาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปฏิมยานุทิสายะมนุสาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพ อุตรายานุทิสายะมนุสาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขินายานุทิสายะมนุสาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุ สัพเพหิติมยาทิสายมนุสาเวลาพยาชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพอุปาลิมยาทิสายมนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพปุลาทิมายาทิสายาวินาปติกาอเวลาพยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพปฏิมายาทิสายาวินาปติกาอเวลาพยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพอุตรยาทิสายาวินาปติกา อเวลาพยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพทักขินายาทิสายาวินาปติกาอเวลาอภิยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาวินาปติกา อเวลาอภิยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพ ปัตถิมายานุทิสายาวินาปติกาอเวลาอภิยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาวินาปติกาอเวลาอภิยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาวินาปติกาอเวลาอภิยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพเหติมายาทิสายาวินาปติกาอเวลาอภิยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุสัพเพอุปาลิมายาทิสายาวินาปติกาอเวลาอภิยาปชานิกาสุขียตานังมยันตุ อิเมหิทัตหากาเลหิทิสาพนาเมตตาเจโตวิมุตติสัมเพสังสัตตานังปีคานังเวชะ วะเชตวาอปีคานายะอุปาคาตังวเชตวาอนุปะคาเตนะสันตาปังวเชตวาอาสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาอปริยาทาเนนะวะเอสังวเชตวาอวิเขขายะสัมเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตาติอิเมหิอัตตหากาเลหิสัพเพสังตาเมตตายะนาตาตังธัมมังจะเตยะปีติเจโตสัมภพยาปทาปริยุทาเนหิอุปจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติกาติเมเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิติตา สิบเก้า เยวะตายุโชชนคถาสุขันปัตตาจานิสุกาภยันปัตตาจานิโสภาโสกันปัตตาจานิโสภาโหตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเมหิสัมมาตังอุปสัมปทังสัมเพเทวมุโนทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสังทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิละตาโหตุชันขันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาวรัตปัตตาปเจกานังเจยังวรังอนันตานังตาเตเชนะรักขันบานามิสัพโสหนึ่งสัพเพพุทธาวรัตปัตตาปเจกานังเจยัง ปาลังอนันตานังตาเตเชนะรักขันบานามิสัพโสสองสัพเพพุทธาวรัตปัตตาเจกานังเจยังวรังอนันตานังตาเตเชนะรักขันบานามิสัพโสสาม สัพเพพุทธาวรัตปัตตาปเจกนังเจยังวรังอนันตานังตาเตเชนะรักขันบานามิสัพโสสี่สัพเพพุทธาวรัตปัตตาปเจกนังเจยังวรังอนันตานังตาเตเชนะรักขันบานามิสัพโสห้า สัพเพพุทธาวรัตปัตตาปเจกนังเจยังวรังอนันตานังตาเตเชนะรักขันบานามิสัพโสหกสัพเพพุทธาวรัตปัตตาปเจกนังเจยังวรังอนันตานังตาเตเชนะรักขันบานามิสัพโสเจ็ดสัพเพพุทธาวรัตปัตตาปเจกนังเจยังวรังอนันตานังตาเตเชนะรักขัน พันธามิสัพพโสแปดสัพเพพุทธาวรัตปัตตาปเจกานังเจยังวรังอนันตานังตาเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านายเปรมยศกันล้อมขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรม และขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวย พรให้แก่ข้าพเจ้า และนางศรีวรรณกันล้อมครอบครัวกันล้อมครอบครัวแต้เฮงครอบครัวคงแก้วครอบครัวเสรีชัยครอบครัวกันกระจ่าง และเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทุกคนและคนที่ข้าพเจ้านึกถึง และวัตถุมงคลยอด พระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งมวลที่สามถึงห้าครึ่งให้เปี่ยมด้วยพนุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ